สวัสดีค่ะหมอเกส
สวัสดีค่ะน้องพี
กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับวันนี้สาระความรู้น้อยๆให้กับพ่อตู้แม่ตู้เล็กๆน้อยๆกับพ่อตู้แม่ตู้นะคะ
ค่ะ
วันนี้หมอเกสจะมาให้เกร็ดความรู้อะไรคะ
วันนี้นะคะจะมาให้เกร็ดความรู้เรื่องโรคนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ
อืม เอาจริงๆตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าถุงน้ำดีอยู่ตรงไหนแล้วทำหน้าที่อะไรหมอเกสรบกวน
ค่ะ
แนะนำบอกนิดนึงได้ไหมคะว่าถุงน้ำดีคืออะไร
ค่ะก็ในถุงน้ำดีใช่ไหมคะก็เป็นอวัยวะ เล็กๆนะคะที่อยู่ในตับนะคะตับเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเหมือนที่เคยได้กล่าวไปแล้วนะคะอยู่ตรงชายโครงด้านขวาของเรานะคะกินพื้นที่ไปเกือบครึ่งท้องอะค่ะมันก็จะเป็นอวัยวะที่ใหญ่ใต้ซี่โครงขวาแล้วถุงน้ำดีมันก็จะอยู่ตรงขวาสุดนะคะของตับเลยนะคะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นถุงที่ยื่นออกมาไม่ได้ใหญ่มากนะคะมีหน้าที่ในการผลิตน้ำย่อยนะคะรู้จักน้ำย่อยไหมหรือน้ำดีนะคะน้ำดีก็คือน้ำย่อยนั่นเองน้ำย่อยเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ในการย่อยอาหารย่อยโปรตีนที่เราทานเข้าไปนะคะอย่างเช่นเราทานเนื้อสัตว์เราทานอาหารมันเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยน้ำย่อยมันก็จะออกมาย่อยอาหารให้มีโมเลกุลที่เล็กลงแล้วก็ย่อยไปสู่กระบวนการถัดไปต่อในลำไส้นะคะถ้าร่างกายเราไม่มีน้ำย่อยรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น อาหารก็ไม่ย่อยนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดการท้องอืดท้องเฟ้ออาเจียนแล้วก็จะอาจจะอาเจียนออกนะคะน้ำย่อยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยย่อยอาหารนะคะแล้วก็ถ้ามีมากเกินไปก็ มันก็จะเกิดอาการเหมือนกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยค่ะมีน้อยไปก็ไม่ได้อีกเพราะเดี๋ยวท้องอืดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วนิ่วล่ะคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะหมอเกส
สาเหตุเลยเนาะก็คือนิ่วเนี่ยมันบางคนเอ๊ะนิ่วมันก้อนแข็งไหมเอ๊ะมันเป็นก้อนกลมๆหรือก้อนยังไงต้องเรียนก่อนว่านิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยมันต่างจากนิ่วในไตหรือว่านิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะคะนิ่วในถุงน้ำดีจะเป็นคล้ายๆเม็ดเยลลี่เคยเห็นชานมไข่มุกป่ะ มันจะเป็นเม็ดเหนียวๆยุ่นๆอย่างนั้นนะคะเกิดจากการที่ไขมันคอเลสเตอรอลเกาะตัวกันจนเป็นก้อนนะคะแล้วไอ้ก้อนเนี่ยมันก็จะไป จุกกระจุกตัวอยู่ในถุงน้ำดีทำให้การผลิตน้ำดีเนี่ยออกมาได้น้อยหรืออาจจะแบบ ลำเลียงออกมาได้น้อยนะคะมันก็จะมีปัญหาเรื่องของภาวะน้ำดีอุดตันอย่างเงี้ยแล้วพอมันอุดตันนานๆเข้ามันก็เกิดภาวะอักเสบนะคะ นิ่วในถุงน้ำดีสาเหตุเลยนะคะก็มาจากการที่ ร่างกายเนี่ยมีไขมันในปริมาณที่สูงนะคะแล้วก็ไอตัวไขมันเนี่ยมันก็ไปจับตัวอยู่ในถุงน้ำดีนะคะทำให้เกิดเป็นก้อนพอเป็นก้อนมาปุ๊บนานเข้าสะสมมันก็จะก่อตัวใหญ่ขึ้น จนอุดตันในที่สุดค่ะ
แล้ววัยไหนคะคุณหมอเกสที่เสี่ยงที่จะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีมากที่สุด
อ๋อเจอทุกวัยเลยค่ะเคสคนไข้เนี่ยที่ติดต่อเข้ามานะคะ ส่วนใหญ่จะเจอใน ผู้ใหญ่ต้นๆอายุ20กว่าจนถึงประมาณ50-60เลยแต่จะไม่ค่อยเจอในเด็กนะคะเพราะว่านิ่วเนี่ยนะคะนิ่วถุงน้ำดีเนี่ยมันเกิดจากภาวะการทานอาหารนะคะการทานอาหารที่ ไม่ถูกสุขลักษณะ ทานไขมันโปรตีนในปริมาณที่สูงนะคะโดยเฉพาะอาหารทอดนะคะอาหารที่ติดมันนะคะเนื้อสัตว์ที่ติดมันนะคะพอร่างกายเราเนี่ยมีไขมันเกินนะคะมีภาวะไขมันส่วนเกินเยอะนะคะมันก็จะไปสะสมในตับแล้วก็ถุงน้ำดีนะคะก็จะเกิดเป็นสาเหตุของนิ่วในถุงน้ำดีได้รวมทั้งผู้ที่ชอบดื่มหรือไม่ดื่มอะไรไม่ใช่ดื่มเหล้านะ ดื่มพวกวิปปิ้งครีมกาแฟที่ใส่นมนะคะวิปปิ้งครีมขอเยอะๆนะคะทานไอศครีมนะคะทานกะทิของหวานของมันที่เป็นขนมหวานใส่กะทิเยอะๆบัวลอยอะไรที่มีกะทินะคะแล้วก็ขนมเค้กชอบกินครีมนะคะวิปปิ้งครีมใส่ในกาแฟหรือนมเนี่ย เจอบ่อยมากผู้ที่ดื่มน้ำเย็นดื่มน้ำเย็นเป็นประจำรวมทั้ง ขอโทษค่ะรวมทั้งกาแฟเย็นแล้วใส่วิปปิ้งครีมเยอะๆเนี่ยเจอบ่อยมากที่เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้นะคะแล้วก็พอ มารู้ตัวอีกทีนึงมันก็เขาเรียกไงนะมีอาการหนักแล้วบางคนถึงขนาดต้องผ่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนทานจะไม่ค่อยรู้สึกตัวนะคะ
ในระหว่าง ผู้หญิงกับผู้ชายค่ะหมอเกส
ค่ะ
ใครมีความเสี่ยงมากกว่ากัน
ค่ะอุบัติการเกิดจากผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะอย่างที่บอกว่าผู้หญิงชอบบริโภคของหวานถูกไหมคะ ทานบัวลอยทานขนมกะทิ ขนมอะไรเงี้ยนมเนยนะคะทานกาแฟเย็นโอวัลตินเย็นแล้วก็ขอใส่นมเยอะๆแล้วก็เป็นน้ำเย็นอีกอะไรนะคะกาแฟก็เหมือนกันนะคะกาแฟเย็นนะคะใส่นมเยอะๆนะคะรวมทั้งของหวานของขบเคี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ พิซซ่าชีสเนยอะไรที่แบบเป็นเบเกอรี่ต่างๆเนี่ยนะคะผู้หญิงจะมีอัตราส่วนมีอุบัติการณ์นะคะในการรับประทานอาหารส่วนนี้เกินมากกว่าผู้ชายและไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะพอมันเป็นแบบ fatty เกิดขึ้นในตับปุ๊บเนี่ยมันต้องบอกก่อนว่า ของมันของทอดพวกนี้นะคะเมื่อมีปริมาณไขมันที่สูงมันก็ไปสะสมในตับถูกไหมคะเหมือนที่เคยให้คำแนะนำศึกษาในเรื่องของไขมันพอกตับแล้วพอตับเรา fatty liver fatty ใช่ไหมคะ liver fatty ก็คือไขมันพอกตับเนี่ยมันเยอะขึ้นมันก็ไปกระจุกตัวอยู่ในถุงน้ำดีเพราะถุงน้ำดีก็อยู่ในตับถูกไหมคะมันเชื่อมกันพอมันอุดตันที่ถุงน้ำดีปุ๊บมันก็เกิดนิ่วนะคะก็ผู้ชายกับผู้หญิงจริงๆแล้วมีโอกาสเป็นได้นะแต่เจอในผู้หญิงมากกว่าค่ะ
แล้วอาการของนิ่วในถุงน้ำดีอะค่ะหมอเกสมันมีอาการยังไงคะ
อืม ค่ะ อาการใช่ไหมคะหลักๆเลยจะมีอาการเจ็บท้องนะคะปวดท้องตรงใต้บริเวณลิ้นปี่ก่อนแล้วก็ลามมาที่ชายโครงด้านขวานะคะบางคนเอ๊ะเราเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่าเอ๊ะเรากินข้าวไม่ตรงเวลาไหมเอ๊ะเราเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าไปหาหมอถ้าหมอวินิจฉัยผิดนะคะก็จะให้ยาโรคกระเพาะมาเลยคนไข้ที่เคยเจอเนี่ยส่วนใหญ่หมอวินิจฉัยค่อนข้างไม่ตรงนะ บอกเอ๊ะจับดูกดตรงนี้น่าจะเป็นกระเพาะก็ให้ยาเลยยาเคลือบกระเพาะนะคะยาลดกรดยาแก้ปวดท้องซึ่งมันไม่ตรงกับโรคนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนิ่วในถุงน้ำดีกับกระเพาะเนี่ยโรคกระเพาะเนี่ยอาการเหมือนกันมากนะคะแต่จะมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งคือที่ต่างจากกระเพาะเขาจะปวดไปทางด้านขวาเพราะว่าถุงน้ำดีอย่างที่บอกว่ามันอยู่ตรงชายโครงขวาถูกไหมคะ เหนือประมาณแนวสะดือไปทางขวานิดนึงนะคะกดไปปุ๊บมันจะเจ็บลึกๆลองสังเกตดูว่าถุงน้ำดีตัวเองเจ็บหรือปวดท้องถุงน้ำดีเนี่ยกดลงไปเนี่ยมันจะเจ็บกดแนวสะดือด้านขวากดลึกๆเนี่ยมันจะเจ็บมากและบางครั้งก็จะมีอาการเสียดท้องแบบโดยไม่มีสาเหตุแล้วนะคะแล้วก็มีอาการจุกแน่นลิ้นปี่นะคะแล้วก็อาหาร แล้วก็ท้องอืดค่ะท้องอืดอาหารไม่ย่อยแล้วก็มีเลอนะคะแล้วก็บางคนแบบคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารนะคะแต่หลักๆคือเลยคือปวดท้องแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องแล้วก็เลอแล้วก็มีลมมีแก๊สอย่างเงี้ยค่ะ
อาการขั้นรุนแรงที่สุดอะค่ะหมอเกสมันมีอาการยังไงคะ
อืม อาการรุนแรงคือปวดท้องหนักมากนะคะปวดท้องหนักมากแล้วก็ร้าวไปที่ข้างหลัง ไปที่ข้างหลังไปชายโครงขวาด้านหลังเนี่ยนี่คืออาการหนักมากแล้วนะคะก็เกิดจากภาวะถุงน้ำดีอักเสบนะคะเมื่อถุงน้ำดีอักเสบปุ๊บเนี่ยเขาจะปวดเหมือนปวดไส้ติ่งค่ะ ปวดแบบปวดมากปวดจนต้องแบบ ต้องไปรีบอัลตราซาวด์แล้วก็ต้องรีบผ่าเลยบางคนโอ้ถุงน้ำดีอักเสบแล้วนะก็ไม่ต่างจากไส้ติ่งอักเสบเลยค่ะก็คือคุณหมอจะต้องทำการผ่าตัดอย่างรวดเร็วและกระทันหันทันทีนะคะซึ่งตรงนี้ก่อนที่จะมีอาการปวดถึงขนาดนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคนไข้มักจะรู้ตัว <laughs> ก็ต้องแบบรีบรักษาก่อนที่จะผ่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้ววิธีการรักษาล่ะคะมันอันตรายไหมมันน่ากลัวหรือเปล่าคะหมอเกส
จริงๆแล้วนิ่วถุงน้ำดีเนี่ยมันเป็นโรคค่อนข้างที่ ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะเพียงแต่ว่ามันเกิดจากการบริโภคอาหารที่ผิดสัดส่วนทานไขมันในปริมาณที่สูงกินของทอดของมันอย่างที่บอกนะคะแล้วถ้าสมมุติเป็นแล้วเนี่ยการรักษาก็ไม่ยาก ก็คือ ก็ผ่าตัด <laughs> ส่วนใหญ่แล้วเป็นวิธีทางออกที่คุณหมอแนะนำนะคะถ้ากรณีที่นิ่วมีหลายก้อนถ้าเขาอาจจะอัลตราซาวด์เนาะการวินิจฉัยคือเขาต้องอัลตราซาวด์ก่อนว่าเอ๊ะถุงน้ำดีเราเนี่ย มันมีขนาดโตแค่ไหน นะคะ CT สแกนลงไปเจอก้อนกี่เซนกี่เม็ดกี่เม็ดนะคะเยอะไหมถ้าสมมุติว่ามันเริ่มอักเสบและไอ้ก้อนนิ่วเนี่ยนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็มีหลายเม็ดแพทย์จะแนะนำให้ผ่าตัดซึ่งการรักษาแล้วการผ่าตัดเนี่ยจะแบ่งเป็น เขาเรียกไงนะคะ สองแบบหนึ่งผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องเลยซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยนิยมแล้วเพราะว่าแผลจะหายช้าแล้วก็ฟื้นตัวยากนะคะแบบที่สองค่อนข้างนิยมคือการผ่าตัดสองกล้องนะคะการผ่าตัดสองกล้องเนี่ยกล้องเขาจะเล็กมากเลยเจาะรูที่หน้าท้องประมาณ4รูนะคะแล้วก็สอดกล้องลงไปแล้วก็ผ่าตัดซึ่งจะเป็นวิธีที่รวดเร็วแม่นยำและแผลมีขนาดเล็กและทำให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นและไม่ต้องนอนรักษาที่โรงพยาบาลนานเกินไปก็สามารถออกมาได้แล้วนะคะแต่ในส่วนของยาที่จะมารักษานิ่วเนี่ยไม่มีนะส่วนใหญ่หมอก็จะให้ยาแก้ตามอาการนะคะเช่นแก้ปวดท้องนะคะยาเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับ ช่วยย่อยอาหารอย่างเงี้ยค่ะยาช่วยย่อยยาลดกรดนะคะยาแก้ปวดท้องอะไรเงี้ยจะรักษาแบบตามอาการแต่ยาที่จะมาละลายนิ่วเลยไม่มีนะคะ ยังไม่มี
มีวิธีไหน วิธีป้องกัน
ค่ะ
หรือควรเลี่ยงเนี้ยค่ะไม่ให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีบ้างคะ
อืม ค่ะนิ่วถุงน้ำดีเหมือนที่เราได้เคยคุยกันไปแล้วนะคะว่ามันมาจากการที่ไขมันไปพอกอยู่ในตับค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยนะคะวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดเลยก็คือเปลี่ยนแปลงเรื่องพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะบางคนที่แบบว่า ฉันน่ะชอบกินของมันของทอดมากหมูสามชั้นขาพะโล้หมูกรอบหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาเป็นเวลานานแล้วอย่างเงี้ยให้ลดปริมาณลงนะคะแล้วก็ทานผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงขึ้นนะคะแล้วก็หมั่นออกกำลังกายนะคะทานน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็อาจจะงดน้ำเย็นนะคะเพราะน้ำเย็นเองมันก็ทำให้ไขมันไม่แตกตัวนะคะที่สำคัญคือเราจะต้องคุมเรื่องของหวานของมันนะคะของหวานที่บอกแล้วคือพวกกะทิเนี่ยสำคัญมากเลยงดทานได้ก็งดเลยนะคะวิปปิ้งครีมกาแฟ ชา อะไรต่างๆนะคะที่ใส่นมใส่ครีมเข้าไปเนี่ย งดได้งดเลยหรือถ้างดไม่ได้ก็ค่อยๆลดปริมาณลงนะคะแล้วก็เน้นผลผักผลไม้ของหวานที่แบบไม่ได้หวานเกินไปบางคนติดของหวานคนไข้บางคนบอกว่าเนี่ยพี่หนูแบบถ้าไม่ได้กินของหวานเนี่ยลงแดงแน่ๆระหว่างมื้ออาหารจะต้องมีขนมขบเคี้ยวอะไรเงี้ย ซึ่งเข้าใจนะเพราะว่าตัวหมอเองก็ชอบเบเกอรี่มากเลยค่ะก็คือ ระหว่างมื้อเนี่ยฉันจะต้องละพายขนมกรุบกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถามว่ามันเป็น snack อย่างหนึ่งนะจริงๆแล้วมันทานได้นะแต่เราก็ต้องเน้นปริมาณที่ลดลงหรืออาจจะทานซีเรียล bar บาร์โยเกิร์ตที่มันเป็นแบบที่มันทำมาจากธรรมชาติซีเรียลอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าการที่ไปบริโภคพวก trans fat หรือว่าพวกไขมันจากเบเกอรี่อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ทาน ผลไม้ ระหว่างมื้อก็ได้ มันจะมีประโยชน์มากกว่าทานขนมนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารก็จะช่วยเรื่องของนิ่วในถุงน้ำดีได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
มีตัวยาตัวไหนไหมคะที่จะสามารถสลายนิ่วในถุงน้ำดีได้
ค่ะ อย่างปัจจุบันนะคะ การแพทย์ที่โรงพยาบาลเนี่ย มันยังไม่ได้มียาสลายนิ่วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ารักษาตามอาการอะไรนะคะ แต่ทางสมุนไพรของเรานะคะ ที่เป็นสมุนไพรทางเลือก เป็นแพทย์ทางเลือกนะคะ เป็นสมุนไพรของดร.แก้มหอมเนี่ยนะคะ ยาน้ำชนิดนี้นะคะ เป็นยาน้ำหัวบีบ Purify นะคะ ที่ใช้ในการรักษา นิ่วในถุงน้ำดี สมุนไพรต่างๆที่ใส่เข้าไป มันจะช่วยลดขนาดของนิ่วลง และช่วยล้างไขมันที่อยู่ในตับนะคะ แล้วก็ช่วยสลายนิ่ว เคยมีคนไข้ทานไปสัก 2-3 เดือนเนี่ยนะคะ โอ้ก็ขับถ่ายออกมา ก็เหมือนจะมีนิ่วออกมาด้วยนะคะ เหมือนกับเป็นเหนียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอไปอัลตราซาวด์อีกที เอ๊ะ นิ่วมันลดลงอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการทานนะคะ ก็ใช้ผสมน้ำทานก่อนอาหารเช้าเย็นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าต้องใช้เวลานิดนึง เนื่องจากว่านิ่วในถุงน้ำดีเนี่ย การเป็นมากเป็นน้อยต่างกันนะคะ บางคนมีหลายก้อนนะคะ แล้วแต่ละก้อนมันก็ใหญ่ การที่จะใช้ยาสมุนไพรรักษาเนี่ย แน่นอนขวดเดียวอาจจะไม่เห็นผลนะคะ มันจะต้องใช้เวลา 3-4 เดือนขึ้น รวมทั้งอัลตราซาวด์เปรียบเทียบก่อนและหลังนะคะ ซึ่ง ผู้ที่ใช้นะคะ คนไข้ที่ใช้ยาน้ำตัวเนี้ย ส่วนใหญ่ได้ผลดี ตรงที่ว่านิ่วมันลดลงนะ แม้จะยังไม่หายหมดเลย แต่มันมีขนาดเล็กลง และที่สำคัญคือมันจะช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องได้นะคะ และช่วยล้างตับนะคะ ล้างไขมันในตับนะคะ ดังนั้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่เราไม่เป็นโรคเลย อย่างที่เคยบอกว่าหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองนะคะ เราควรจะควบคุมเรื่องของอาหาร การดูแลอาหารนะคะ การรับประทานอาหาร การออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพโดยรวมของเรานะคะ แล้วก็ทานสมุนไพร ถ้าเป็นแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะคะ คือทานสมุนไพรมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง ควบคุมอาหารด้วยนะคะ บางครั้งพอมันเล็กลงแล้ว มันลดลง เราอาจจะไม่ต้องผ่าตัดเลยนะคะ มันก็จะช่วยได้ค่ะตรงนี้
ค่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณหมอเกสมากๆนะคะที่มาให้สาระความรู้ให้กับพ่อตู้แม่ตู้แล้วก็สมาชิก
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
Good Idea ทุกคนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะหมอเกส
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ